สวัสดีครับทุกคน บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมง น่าสิ 6 โมงละ ออกพามายามเบ็ดครับพี่น้อง ใส่ไว้เมื่อคืน ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ เอาเบ็ดมาลองเบิ่ง 50 หลัง ใส่เหยื่อเขียด อ่ะ มาเบิ่ง ผมกู้มาแล้วได้ประมาณ 10 หลัง ได้ปลามาแล้วสี่โต นี่โตที่สี่ ว่าจะเปิดกล้องแต่เช้า ลองเบิ่ง เมื่อคืนบ่ได้ยามนะครับ มาใส่ มันค่ำ ตัวใหญ่อยู่ อ้วนดีอยู่ แต่มีตัวแบบเป็นโลอยู่ นี่ มาลองเบิ่งสิครับ ว่าปลามันสมบูรณ์บ่ มันก็สมบูรณ์ล่ะ อ้วนคักเลย เอาขึ้นมา ฮึบ นี่ พี่น้องเบิ่ง เพิ่งยามมาได้ 11 หลังเลยนี่ เบิ่งปลา โตเป็นโลอยู่ โตละโลนี่แหละ สองโตมั้ง พู้น ข้างหน้ามีเสียงดินนี่แหละ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อู้ พอแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่เลย อู้ เป็นโลอีกแล้ว โลอีกแล้ว เบ็ดหักเลยเบิ่ง นี่ นี่ ใส่ข้างๆ กัน อู้ เบิ่งหัวปลา เป็นโลอีกแล้ว <coughs> หมานเนี่ย หมานแบบสุดๆ เลย อยู่ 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 ลูก อยู่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ นี่ยะ เปิดฤดูกาลแบบเทสเบ็ดซื่อๆ เด้อครับ บ่ได้ใส่แบบจริงจังปานใด เพราะว่าเบ็ดเอามาเทสแค่ 50 เบิ่งตัวปลา รุ่นนี้ผมได้ละสามโต โอ้ ถืกอีกแล้วทุกคน หมาน หมานคักเลย <laughs> มาเทสเบ็ดซื่อๆ อู้ หลังนี้ก็กิน หลุด แต่หลังนี้อยู่พี่น้อง เฮ้ย ปลามีตัวงาม เบิ่ง ปลามีตัวงามเลย อี หมานคักเลย ปลาอ้วนคักแล้ว นี่ โอ้ ตัวใหญ่เด้ล่ะ แต่บ่สู้โตบ่หั่น โตเป็นโลได้ประมาณสามโต เอาเก็บก่อน มาเบิ่ง คันแท้นี่ ยาวสุดพุ้น แล้วก็ใส่ไปพุ้นอีก แต่ว่าเบ็ดหลังนี่หาย นี่ข้างๆ กันผมใส่ เห็นบ่ นี่ ผมใส่ข้างๆ กัน แต่ว่าพุ้นพี่น้อง พุ้น เบ็ดหลุด ถอนคัน อ้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง เบิ่งตัวที่มันดิ้นก่อน นี่ดิ้นอยู่นี่ งึบงึบอยู่พี่น้อง โอ้ โลอีกแล้วบ่ เบิ่ง เบ็ดหมูบเลย อี นี่ข้างๆ กัน เหยื่อเขียดเต้นเดวๆๆ อยู่ แต่ว่าหลังนี่หมูบเลย หลังนั้นก็ถอนเบ็ดครับพี่น้อง อยู่เข้าไปเบิ่ง อู้ เกือบถอน เสียบแน่นอยู่เด้นี่ มาแล้ว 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 อี อู้ หลังข้างหน้าก็เสียอีกล่ะ หมูบอีกล่ะ หลังนั้นบ่เห็น อ่ะ เอาหลังนี้ก่อน อึบ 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 ปลดกันพี่น้อง ปลาไม่ต้มงามเลย เบิ่ง โอ้ ได้หลายโลแล้วเด้นี่ โอ้ มันหมูบสองหลังเลยตัวนี้ อุ้ย ถอนไม่ใส่ หลังนี้ก็ โอ้ มันบ่ได้อันนั้น พี่น้อง มันกินแล้วมันกระโดดมาฝั่งพี้ แต่บ่เห็นโตเด้ล่ะ ไอ้ยะ เบิ่งเบ็ด นี่เบิ่งฮอยมันตีปลาเข้า นอนเลย ขามมาอยู่นี่ อ่ะ เก็บก่อนพี่น้อง บ่อยู่ อื้อ หักเลยตัวนี้ ไอ้ยะ หัก แสดงว่าตัวใหญ่เติบ หัก เบิ่งฮอยมันตีปลาเข้า ตีมาฝั่งนี่ บ่ถืกหลังนี่บ่ โอ้ย ถืก ถืก ถืกพี่น้อง ถืกหลังนี่ เออ เบ็ดงอเบิดเลย เบิ่ง เบิ่งตัวใหญ่ส่ำใด คือเบ็ดงอ แปลกๆ คือหลังนี่ โอ้ ใส่โลไหมแล้ว ใส่โลไหมแล้วพี่น้อง อู้ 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 เบิ่ง แสดงว่าหลังนี่บ่ มันกินแล้วมันก็ตีพี่น้อง โอ้ อยู่ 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 ลูกอยู่ โอ้ อยู่ ใจเย็นๆ อย่าสู้แม่ เอ้ย อยู่ซื่อ อย่าดื้อ อย่าดื้อลูก เบิ่งพี่น้องตัวปลา เอ้ย มา มา ขึ้นมาลูก ขึ้นมา นี่พี่น้อง ใหญ่อยู่บ่ <laughs> เบิ่งปลาบ้านผม นี่ละ เออ น่าสิโลกว่าอยู่พี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่งหลังที่มันถอน โอ้ อยู่ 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 เห็นบ่นั่น เออ น้ำก็เลิกได้บัดนี้ จ้ำบุดเลย เย้ ก็ดิ้นอยู่หนึ่ง โอ้ ข้างหน้ากระถืกอีกละ ได้ยินเสียง เข้าเพิ่นออกดีๆ ก่อนพี่น้อง มันสิหัก โอ้ ข้างหน้ากะถืกพี่น้อง ยินเสียงอยู่ โอ้ เบ็ดหมูบหลายหลังอยู่เด้นี่ ข้างหน้าก็หมูบไปแล้ว หลังนี้ถืก หลังนี้บ่ถืก เขียดคือเก่า เอ้า เอาหลังที่มันถืกก่อน <coughs> ได้ยินเสียงอยู่ครับเมื่อกี้ หลังต่อกันเลย ตัวใหญ่บ่น้อ มาลุ้นกัน โอ้ ตัวงาม ตัวงาม ตัวงามครับทุกคน ยังใส่งามๆ เลย ปลาอ้วนดีอยู่ นี่ มา ขึ้นมา โอ้ย อยู่ สาย PE บ่มีขาดครับ เหนียว หลังข้างหน้าน่าสิหมูบนะทุกคน อย่าพาไปเบิ่ง เบิ่งหลังที่มันหมูบข้างๆ กัน ถืก หลังนั้นก็หมูบครับทุกคน หลังนี้หมูบแล้ว แต่ว่านอกแล้วพี่น้อง กล้องต้นเขาขึ้นบ่ได้ ตุ้ย มาเบิ่งข้างๆ กัน อยู่บ่เนาะ หมูบข้างๆ กันเลยพี่น้อง ใส่คู่กัน อู้ เกือบถอน เกือบถอน โอ้ อยู่ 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 โอ้ มา มา มาลูก มา แต่บ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่โตสวยดีอยู่ เฮ้ย มา มา นี่ แจ๋ว มันเอาน้ำออกไปพี่น้อง ต้องมุม แต่ว่าสองอันนี่บ่หมูบ ไปหมูบอีกหลังหนึ่งพุ้น พี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ โอ้ มันปีนกันแท้ มันถืกเบ็ด โอ้ ถืกปลาตัวนี้ หักอีกแล้ว โอ้ โอ้ หักอีกเลย ถอน โอ้ โลอีกแล้วรุ่นนี้ น้องเบิ่งผมใส่ข้างๆ กัน ผมใส่อยู่ฝั่งพี้ได้นี่ แต่ว่า โอ้ สภาพเบ็ด เบิ่ง หัก นี่ก็หัก โอ้ โลอีกแล้วนี่ <coughs> เบ็ดหักถอดก่อน โอ้ เบิ่งสภาพเบ็ด อันนี้หัก หัก หักต้นเด้ หักเหง้า พุ้ย หักปลาย นี่ อุ๊บ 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 โอ้ มา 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 ขึ้นมา วี พี่น้อง เนี่ย คือจ่อยวะตัวนี้ ปลาลูกวะ บ่เอาดอก ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันจ่อย อาจจะเป็นปลาลูก อาจจะเป็นปลาลูกคอก แต่ก็บ่ทันเห็นลูกมันใด แต่ว่ามันจ่อยก็ปล่อยมันพี่น้อง นี่ ใหญ่ก็โลนเด้ แต่ว่าปล่อยดีกว่า มันอาจสิเลี้ยงลูกอยู่ก็ได้ ลูกมันแถวๆ นี้แหละคิดว่า อ่ะ บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อย ปลดก่อน บ่กินบ่เลิกปานใด กินมุมปาก จ่อย มาแต่หัวกับตัวมันบ่สมดุลกันปานใด มันสิเป็นปลาลูกแหละ อ่ะ ไป ไปพี่น้อง เข้าไปบ้านไปเบิ่งผลงานกัน เก็บเสร็จเบิดละ ล้างเบ็ดละ เบ็ด 50 คัน ส่วนหลายสิหักคันนะพี่น้อง เพราะตะขอเนี่ย ผมใส่ตะขอไอ้ของไอ้ไพโอเนียเบอร์ 13 นะทุกคน บ่หักนะ บ่ง้าง สายก็เป็นสาย PE แต่ว่าคันเบ็ดรุ่นนี้หักครับพี่น้อง รุ่นโลกว่านี่หักเลย นี่ปลา อู้ หนัก ผมยกบ่ได้เลย มือเดียวบ่ได้ ต้องสองมือครับพี่น้อง อู้ หนักแฮง เบิ่งมือสั่นเลย นี่ ใส่เขียดตะหม้อ เกือบ 7 เหลือ 2 ขีด 7 กิโล
เหลือ 2 ขีด
นี่ ถึงบ้านแล้วครับทุกคน มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ ผลพายเซ่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ด 50 คัน เหยื่อเขียดตะโหม ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า 6 กิโล 8 ขีด กับอีก 8 ขีด เกือบ 7 กิโลพี่น้อง